ราศีมังกรใน 7 วันนี้นะคะลีลาชีวิตของคุณอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ 7 สิงหาถึง 17 สิงหานะคะ 7 วันนี้นะคะ โดยเฉพาะวันที่ 10 สิ่งที่คุณควรระวังก็คือเรื่องสุขภาพของตัวท่านเองนะคะ อาจจะต้องมีรายจ่ายเกี่ยวกับซ่อมแซมสุขภาพของตัวท่านนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องการงานการลงทุนช่วงนี้มีการเสี่ยงระวังอย่าไปลงทุนนะคะ หรือจะได้ซ่อมบ้านนะคะ รายจ่ายจะเยอะนะคะ สุขภาพเองก็น่าเป็นห่วงนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งศีรษะ นะคะ ขาเหนื่อยหอบนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเหนื่อยล้านะคะ แต่ดีเรื่องงานนะคะ การงานถือว่าดีมากๆเลยนะคะ มีโอกาสจะได้เดินทางไปสัมมนานะคะ ในวันที่ 12 13 และ 14 จะได้งานใหม่ งานเพิ่ม งานเสริม งานที่เราทำแล้วจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ หรือจะเป็นงานที่เรารักค่ะ เป็นของใหม่นะคะ เป็นงานใหม่ที่ต่อยอดได้นะคะ แต่สำหรับเรื่องความรักนะคะ ความรักทำให้เป็นทุกข์ อาจจะมีปัญหากับคนรัก คิดถึงเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆนะคะ ระวังความรักจะพังเพราะตัวเรานะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเรื่องเก่านะคะ หรืออย่าเอาประเด็นเก่าๆเนี่ยมาสร้างปัญหากับคู่รักของเรามีโอกาสพังได้นะคะ ถ้าใครอกหักมา มีโอกาสได้เจอรักใหม่ๆค่ะ จะมีรักใหม่ๆเข้ามา จะเจอคน ขึงขังนะคะ หน้า เคร่งขรึมแต่ใจดีนะคะ ถ้าเป็นคนที่แบบจบกับคนรักเก่าแล้วนะคะ ถึงคุณยังไม่ลืมคนรักเก่าแต่จะมีรักใหม่ๆเข้ามา แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้ายังรักกันอยู่มีโอกาสกลับมาดีกันมาง้อกันหลังจากวันที่ 16 ไปแล้วเรื่องความรัก โชคลาภมีโชคนะคะ โดยเฉพาะวันที่ 16 เนี่ย สื่อนำโชคก็คือรถยนต์นะคะ เลขมงคลเลขหน้าไพ่นะคะ จะมี 6 1 4 6 1 4 แล้วก็ 7 ค่ะนะคะ สื่อนำโชคคือรถยนต์หรือตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้ซ่อมบ้านหรือเวลา มีใครป่วยที่บ้านก็จะหายนะคะ หรือคุณเองอาจจะพักฟื้นนะคะ วันที่ 12 13 14 ยังทำงานอยู่ 15 อาจจะได้รวมตัวหมู่ญาติหรืออาจจะได้ มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองหรือว่าคิดถึงคนในครอบครัวอยากทำอะไรเพื่อครอบครัวนะคะ อยากได้เงินก้อนหนึ่งนะคะ หรืออยากตกแต่งบ้านใหม่ วันที่ 15 นะคะ อาจจะเบื่อเบื่อไม่อยากทำงานอยากนอนอยู่บ้านนะคะ 16 17 ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแบบพลิกฝ่ามือทุกอย่างคุณจะมีไฟขึ้นนะคะ รู้สึก active ตัวเองอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะทำตัวเองหรืออาจจะมีนัดหมอไปทำสวยทำหล่อนะคะ หรือจะไปเสริมสวย แต่รับรองว่าถ้าคุณทำสวยในช่วงเดือนนี้ปลายสัปดาห์นี้คุณจะสวยขึ้นนะคะ หรือจะพลิก ดวงไปเลยนะคะ ดวงคุณก็จะดีขึ้นตามนะคะ สิ่งไหนที่ไม่สบายใจจะคลี่คลายหลังจากวันที่ 16 ไปแล้วนะคะ ทำบุญเสริมดวงทำบุญกับสัตว์ใหญ่หรือทำบุญกับโรงพยาบาล ลูกหลานบริวารในสัปดาห์นี้จะทำให้เราเดือดร้อนเกี่ยวกับการเงิน อาจจะต้องได้รับผิดชอบสิ่งที่เขาทำให้เราปวดหัวหรือมีรายจ่ายจะต้อง แก้ไข นะคะให้เขานะคะด้วยเสียเงินเสียทองลูกหลานบริวารจะทำให้เราหงุดหงิดใจนะคะ ใจเย็นๆแล้วกันเนาะหลังจากวันที่16ไปแล้วดวงก็จะเปลี่ยนแล้วนะแต่วันที่12ควรระวังนะคะ13นะคะกับคนรักถ้าคนโสดเนี่ยก็จะได้เจอคนที่ หน้าตาแข้งขรึมหรือคนมียศมีตำแหน่งนะคะจะได้เจอคนถูกใจแต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วชอบเอาเรื่องเก่ามาชวนทะเลาะกันระวังความรักสะดุดนะคะแต่ใดๆยังมีโอกาสมาง้อกันมาปรับมาจูนกันหลังจากวันที่16ไปแล้วนะคะโอเคค่ะ การเงินนะคะที่สะดุดก็จะคลี่คลายหลังจากวันที่16ไปแล้วเช่นกันนะคะอย่าลืมนะคะคุณจะได้เงินจากงานจะได้งานใหม่ จะได้เงินก้อนใหญ่จากตำแหน่งหน้าที่การงานหรือจะได้โอกาสดีๆในตำแหน่งการงานจะได้ทำงานที่คุณรักค่ะหรือจะมีโอกาสดีเรื่องงานเพิ่มงานเสริมค่ะการเงิน ยังปังนะคะแต่ว่าถ้าที่อดีตที่ผ่านมาการเงินสะดุดเดี๋ยวมันจะดีขึ้นในปลายสัปดาห์นี้ค่ะชาวมังกรนะคะอย่าลืมใส่สีนำมงคลคุณด้วยนะคะสีเขียวนะคะและสีแดงนะสีเสริมดวงเกี่ยวกับการเงินและการงานนะคะการงานมีโอกาสเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานด้วย บางท่านจะต้องเดินทางในวันที่12แต่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าลืมพกหยุกพกยาด้วยเพราะสุขภาพท่านไม่